สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะครับทุกคืนวันอาทิตย์ทุ่มถึงทุ่มครึ่งนะครับทาง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision แปด นะครับรายการนี้เราก็นำเรื่องราวซึ่งเกี่ยวข้องกับพลังงานซึ่งเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อระบบเศรษฐกิจ มีความจำเป็นต่อระบบการผลิตแล้วก็การดำเนินชีวิตของทุกคนนะครับ เราจะทำอย่างไรให้เกิดความมั่นคงทางด้านพลังงานทำให้พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ยนะครับได้ใช้พลังงานอย่างมีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ไม่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมวันนี้เรายังคุยอยู่กับท่านประธานกรรมการ กำกับกิจการพลังงานนะครับดร.ดิเรก ลาวัณย์ศิรินะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็กลับมาสนทนากันในหัวข้อเจาะลึกในเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะครับพักกันสักครู่ครับ
เบื่อ เบื่อ นี่ก็เบื่อ งั้นเชิญทางนี้ ฉลองคาเฟ่อเมซอนครบ แปดร้อยแปดสิบแปด สาขา ลดจากราคาเต็มแก้วละ แปด บาท สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ แก้วไหน ๆ ก็ลด ที่คาเฟ่อเมซอนทั่วประเทศ
สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอเชิญร่วมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ด้วยการบริจาคเงินสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์และทุนอาหารกลางวันค่ะ
ให้กับนิสิตที่ความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ
บริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงไทยสาขาสยามสแควร์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับศาสตราจารย์กิตติคุณนะครับดร.ดิเรก ลาวัณย์ศิริ ประธานกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับดร.นุสรณ์
ครับ มีการพูดถึง กองทุน กองทุนพัฒนา ของไฟฟ้า
ครับ
ของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นยังไงฮะกองทุนนี้
คือกองทุนพัฒนาไฟฟ้าที่ส่วนใหญ่ที่คนรู้จักเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
ส่วนมากก็คือตามมาตรา เก้าสิบเจ็ด วงเล็บสามเนี่ยต้องการเกี่ยวกับเรื่องการมีส่วนร่วมนะครับก็คือว่า กองทุนนี้เนี่ยจะเป็น จะมีการเก็บเงินนะครับจาก ส่วนหนึ่งก็ผู้ประกอบการเนี่ยผู้ประกอบการก็สามารถไปเก็บต่อจากผู้ใช้ไฟได้อีกทีนึงนะเสร็จแล้วเอาเงินส่วนนี้
ฮะ
ไปพัฒนาท้องถิ่นรอบโรงไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งเขาจะดูว่าถ้าโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ย อาจจะมีผลผลกระทบ ประมาณในรัศมีห้ากิโลเมตร
ครับ
เราก็จะดูว่าในรัศมีห้ากิโลเมตรเนี่ยมีตำบลอะไรบ้างที่อยู่ในรัศมีนี้
ครับ
แล้วเงินเงินส่วนใหญ่ก็จะลงไปที่นี่ประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ทั้งหมดนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นกองทุนขนาดกลางเนี่ยก็รัศมีประมาณสาม
อืม
กิโลเมตรถ้ากองทุนขนาดเล็กก็รัศมี หนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ครับ
คือกองทุนเนี้ย คือเราเป็นกองทุนที่จะไป พัฒนาท้องถิ่นเนื่องจากผู้ที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าเนี่ย
อือฮึ
เขาได้รับผลกระทบ มากแล้วแล้วเขาเสียสละที่มาอยู่บริเวณนี้นะครับให้โรงไฟฟ้าไปตั้ง เราก็อยากให้เขานำเงินนี้ไปพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนนะครับ สำหรับแนวคิดอันนี้เนี่ยก็อยากให้คนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าเนี่ย เขาสามารถบริหารกันเอง
ครับ
ได้นะครับก็คือ เราจะมีการคัดเลือกคณะกรรมการถ้าขนาดใหญ่มีสองชุดนะครับขนาดเล็กก็จะมี
อือฮึ
หนึ่งชุด
ครับ
โดยที่สัดส่วนของคณะกรรมการเนี่ย สองในสามเนี่ยก็คือเป็นภาคประชาชนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้า
ครับ
แต่หนึ่งในสามเนี่ยจะเป็นภาค ภาครัฐนะครับที่จะไป เป็นตัวแทนของภาครัฐที่คัดเลือกมาอีกทีหนึ่งแล้วไปดูแลนะครับ
ครับ
ในในแง่การพัฒนาเนี่ยก็คือจะไปพัฒนาตามหัวข้อที่เรากำหนดไว้
ครับ
ประมาณสิบหัวข้อนะครับ
อืม
เช่นทางด้านสาธารณสุข
อืม
ทางด้านการศึกษาทางด้านคุณภาพชีวิต
ครับ อืม
ทางด้านแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องเยียวยาบางส่วน
ครับ
นะครับหรือว่า อื่นๆอีกนะครับ แต่ในแง่คิดหรือว่า concept ของกองทุนเนี้ย
ครับ
ก็คือส่วนหนึ่งก็คือ เราอยากให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนะครับเขาอาจจะไปสร้างอาชีพ
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ไปตั้งสหกรณ์แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เมื่อพัฒนาอาชีพได้ที่แล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้
ครับ
เพราะว่ากองทุนเนี้ยมันมี ระยะเวลาจำกัดตามที่โรงไฟฟ้าสร้าง
อือฮึ
บางแห่งก็เหลืออีกไม่ถึงก็ไม่ถึงยี่สิบปีหรือสิบกว่าปีอย่างเงี้ยเพราะโรงไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ได้รับสัมปทานหรือหรือได้รับใบอนุญาตเนี่ยประมาณ
อือฮึ
ยี่สิบห้าปีอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ เขาเราก็จะมาดูแลให้เขาแรกๆเนี่ยเราก็ ในปีแรกของของการดูแลเนี่ยคือเราจะให้ทาง เอ่อเขาได้ตัดสินใจเองได้นะครับพอปีสองปีสามเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนยุทธศาสตร์ว่าจะทำอะไรให้เกิดผล
ครับ อือฮึ
ในระยะ เวลาที่ยั่งยืนได้นะครับ
อือฮึ
ก็ก็สามารถที่จะ อยู่ยืนอยู่ด้วยขาของตัวเองได้ หลังจากนั้นอาจจะทำเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กคลินิกอะไรก็ได้นะครับที่มีผลประโยชน์ต่อคนจำนวนมาก
อือฮึ ครับ ครับ
หรือเป็นโรงเรียนอย่าง อย่างเมื่อวานนี้ ทางรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงพลังงานเนี่ยก็ลงไปเยี่ยมเยียนกองทุนอันหนึ่งที่ระยองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็จะไปคุยพูดคุยกัน
ครับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยมีขนาดของกองทุนใหญ่ไหมฮะ เม็ดเงินที่มีอยู่ในมือตอนนี้
คือ กองทุนแต่ละกองทุนเนี่ยนะครับอย่างกองทุนประเภทกเนี่ย
ครับ
จะมีการผลิตไฟฟ้าตั้งแต่ ห้าพัน ล้านหน่วยขึ้นไป
อือฮึ
จะมีรายได้ประมาณตั้งแต่ห้าสิบล้านบาท
ครับ
แต่กองทุนใหญ่ๆเนี่ยจะมีรายได้ประมาณ สี่ร้อยกว่าล้านอย่างเช่นกองทุนที่อยู่ที่มาบตาพุดเนี่ย
ครับ อืม
เพราะเนื่องจากว่าการเก็บเงินเข้ากองทุนเนี่ยขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิงที่ผลิต
ครับ
ถ้าเป็นเชื้อเพลิงประเภทถ่านหินเนี่ย
ครับ
จะเก็บสองตังค์ต่อต่อหน่วยการผลิต
อือฮึ
ถ้าแก๊สก็หนึ่งสตางค์
ครับ
งั้นโรงไฟฟ้าที่เป็นถ่านหินเนี่ยอย่างเช่นว่าโรงไฟฟ้า มาบตาพุดเนี่ยจะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่สองสามโรงเนี่ยก็จะเก็บได้มาก
ครับ อืม
แต่หรือว่าโรงไฟฟ้าที่อยู่แถวแม่เมาะเนี่ยก็จะเก็บได้มากเพราะเป็นถ่านหิน
ฮะ การเก็บมากเก็บน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าใช่ไหม
เชื้อเพลิงที่จะผลิตไฟฟ้าด้วย
คือเชื้อเพลิงอันไหนที่มีผลกับสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตมากเนี่ยเราจะเก็บสูง ใช่ไหม
เราจะเก็บสูงหน่อยครับใช่ครับ
อ่าแต่ถ้ามีผลต่อสิ่งแวดล้อมหรือคุณภาพชีวิตน้อยเราก็เก็บน้อยหน่อย
น้อยหน่อย
อ่าเพราะว่าเงินตรงเนี้ยเราเหมือนกับว่าเราต้องการชดเชยอ่ะชดเชยผลกระทบที่เกิดขึ้น
เงินตรงนี้ก็อยากให้คืออยากให้ทาง ผู้เสียสละที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าเขาเสียสละแล้วเราก็เอามา
ครับ ได้รับการชดเชย
ได้รับการชดเชยที่เขายอมให้ตั้งโรงไฟฟ้าไว้ตั้งได้รับผลประโยชน์ด้วย
ครับทีนี้กองทุนในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันตั้งขึ้นมานานหรือยังครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเราไปทำโรงไฟฟ้าอะไรที่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ได้มีกองทุนพวกนี้ชดเชยให้กับคนในพื้นที่ใช่ไหมฮะ เราเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
เริ่มก่อนที่ทางคณะกรรมการจะจะมาทำงานในประมาณสองปีนะครับ
ครับอืม
แต่ตอนแรกเนี่ยเป็นมติครม.
อือฮึ
แต่หลังจากกฎหมายหรือพรบการประกอบกิจการพลังงานอยู่แล้วเนี่ยจะเขียนไปในกฎหมายเลย
ครับ
นั้นการใช้เงินกองทุนเนี่ย ถ้า ปีไหนเราใช้ไม่หมดเนี่ยเราก็เหลือต่อไปได้
อืม
แต่ถ้าเป็นตามมติครม.เนี่ยถ้าใช้หมดต้องต้องส่งคืนคลังทั้งหมดนะครับอันนี้นี่วิธีการบริหารจะมันจะต่างแตกต่างกันไป
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ กองทุนที่เราเราเพิ่งมารับผิดชอบเนี่ยเราจะมีการรับฟังความคิดเห็นของแต่ละภาคด้วย
ครับ
เพราะเนื่องจากมีกองทุนเก่าอยู่แล้วเราก็จะเอา ผู้ที่เคยบริหารกองทุนเก่า กับผู้ที่อยู่ในท้องถิ่น และผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมาเรามา
ครับ
สัมมนากันว่าอย่างไหนที่เขาอยากได้อย่างไหนก็
ครับ
ถึงจะไปร่างเป็นระเบียบทีหนึ่งก็ใช้เวลาก่อนที่จะมีกองทุนเนี่ยครับ
ครับฉะนั้นก็หมายความว่ากลไกในการดำเนินการเนี่ยเราพยายามให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ
แล้วก็คนในชุมชนพื้นที่นะที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ว่ายังมีรายละเอียดที่เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันต่อในเรื่องกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็มาคุยกันต่อในเรื่องซึ่งเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะครับพักกันสักครู่ครับ
เบื่อ เบื่อ นี่ก็เบื่อ งั้นเชิญทางนี้ ฉลองคาเฟ่อเมซอนครบ แปดร้อยแปดสิบแปด สาขา ลดจากราคาเต็มแก้วละ แปด บาท สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ แก้วไหน ๆ ก็ลด ที่คาเฟ่อเมซอนทั่วประเทศ
สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอเชิญร่วมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ด้วยการบริจาคเงินสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์และทุนอาหารกลางวันค่ะ
ให้กับนิสิตที่ความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ
บริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงไทยสาขาสยามสแควร์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
กลับมาสนทนากันต่อในช่วงที่สองนะครับเวลาเราพูดถึงกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยหลายคนก็คงจะนึกถึงว่ากองทุนเนี่ย จะเอาเงินทุนเอาอะไรทั้งหลายเนี่ยไปพัฒนาไฟฟ้าเพื่อให้เกิดการให้บริการประชาชนมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของกองทุนเหมือนกันนอกเหนือจากการดูแลผลกระทบ ของผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการ ขึ้นโรงงานไฟฟ้าแล้วก็มีผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตนะต้องถามอาจารย์ดิเรกนิดนึงว่า กองทุนตรงนี้ทำหน้าที่ในการพัฒนาการให้บริการไฟฟ้าด้วยใช่ไหมในพื้นที่ซึ่งซึ่งอาจจะห่างไกลทุรกันดารใช่ไหมครับ
ครับคือคือกองทุนที่ตะกี้เราพูดถึงไปเนี่ยมันเป็น
ฮะ
มาตราเก้าสิบเจ็ดวงเล็บสาม
อ่าก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับแต่ว่ายังมียังมีอีก
อีกหน้าที่หนึ่งฮะ
สี่จุดประสงค์นะสี่จุดประสงค์อย่างที่จุดประสงค์ที่หนึ่งเนี่ย
ฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการให้ผู้ที่อยู่ห่างไกลเนี่ยนะครับ
ฮะ
หรือได้รับไฟฟ้าอย่างทั่วถึงนะครับอันนี้ก็กำหนดว่าทาง
อืม
ทำอย่างไรค่าไฟคือปัจจุบันนี้ค่าไฟทั่วประเทศ
ครับ
ในแต่ละแคตตากรีจะราคาเท่ากัน
อืม
นะครับ ทำให้ กำไรของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยก็มากกว่าการไฟฟ้า
ภูมิภาค
ภูมิภาคนะครับ
ครับ
กำไรในแง่ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับงั้นเราก็ตัดเปอร์เซ็นต์กำไรที่เกินเกินเนี่ย
อืม
ให้มา เกลี่ยไปอยู่ที่การไฟฟ้า
ครับ
เป็นเงินบางส่วนก็ปีหนึ่งแต่ก่อนนี้ก็ประมาณ เก้าพัน ล้าน
ครับ
แต่ ระยะหลังๆเนี่ยการไฟฟ้าภูมิภาคขยายตัวมาก
ครับ
ไม่พอ ตอนนี้อยู่ระหว่างการที่จะ restructure กองทุนใหม่แต่ที่แล้วมาคือว่า
ครับ
เราให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตช่วยไปอีกส่วนหนึ่ง
อือฮึ
ปีหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านในส่วนนี้นะครับ
ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นกองทุนที่ไปไปลงทุนเพื่อบริการทางสังคม
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการลงทุนในเชิงธุรกิจถูกไหมฮะ
ครับก็ไปบริการในแง่ที่ว่าคนที่ สามต่อไฟไปไม่ถึงเนี่ยเขาจะได้รับไปให้ทั่วถึงครับได้รับ
ฮะ ครับ ทีนี้ความความทั่วถึงของการใช้บริการไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยขนาดไหนครับอาจารย์ คือตอนนี้คนในทุกจุดของประเทศไทยเนี่ยสามารถใช้ ไฟฟ้าได้หมดไหมหรือว่ายังมีบางพื้นที่ที่ยังยังไม่สามารถใช้ไฟได้
คือปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดตามภาษาอังกฤษเรียกว่า electrification ก็คือปัจจุบันเนี่ยประมาณ
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ของคนในประเทศเนี่ยได้รับไฟฟ้าใช้หมดแล้วจะมีบางจุดที่เขาอาจจะประเภทว่าเขาอยู่ในที่ป่าสงวนที่ของ ทางราชการทหารหรือว่าที่ตามตะเข็บชายแดนเงี้ยอันนี้อาจจะไปไม่ถึงนะครับ
ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะฮะ
ก็เป็นถ้าเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยเราก็ถือว่าประเทศที่ที่ได้เยอะมากเทียบกับอินเดีย หรือปากีสถานหรือประเทศอื่นๆนะเราจะได้มากกว่าเขาเยอะ
ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่เนี่ยคุ้มที่จะลงทุนไหมฮะ เพราะมันอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมาก
คืออย่าง
ที่จะทำให้ประชาชนเข้าถึง
คืออย่างปัจจุบันเนี้ย คือเขา ผู้ที่มาขอต่อไฟใหม่ถ้าเกิดไม่ถึง
ฮะ
ห้าหมื่นบาทเนี่ย
ครับ
ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาจะลงทุนให้ห้าหมื่นบาทเพื่อเพื่อต่อสายไฟถึง
ครับ ครับอันนี้เราทำในลักษณะเป็นไฟฟ้าชุมชนได้ไหมหรือว่าเอาในเรื่องของ rooftop เรื่องของโซลาร์เซลล์เนี่ยไปช่วยในพื้นที่ซึ่งมันไฟฟ้ามันไปไม่ถึงจริงเขาก็ผลิตเองใช้กันเองในชุมชน
ก็ต่อต่อไปก็ก็จะมีโครงการอันเนี้ย
ฮะ
โซล่าชุมชนซึ่งจะมีโควต้าประมาณแปดร้อยเมกะวัตต์
ครับ อืม
ชุมชนหนึ่งก็หนึ่งเมกะวัตต์แปดร้อยแห่ง
อันนี้กองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไหมฮะเราเข้าไปส่งเสริมไหม
อันนี้จะไม่เกี่ยวนี่มันก็ว่าให้ชุมชนเขาลงทุนแล้วเขา
ครับ
มีรายได้จากจาก
ครับ
จากไอ้ ค่าค่าไฟที่ได้มา
อันนี้ใครทำหน้าที่ตรงนี้ฮะกระทรวงพลังงาน หรือว่า
ไอ้เฉพาะแปดร้อยเมกะวัตต์เนี่ยทางกระทรวงเขาจะเป็นคนดูแล
เป็นคนดำเนินการอยู่
ครับครับ
นะ
กำลังจะเริ่มออกแต่เราจะออกระเบียบ
ครับ
อนุญาตต่างๆ
รูปแบบการบริหารกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยเราเราบริหารแบบไหนในรูปคณะกรรมการแล้วก็ดึงหลายภาคส่วนเข้ามาเป็น ผู้มีส่วนร่วมหรือยังไงฮะแต่มันมันอยู่
อย่าง
under หรือว่าภายใต้การบริหารของกกพใช่ไหมครับ
คือกองทุนพัฒนาไฟฟ้าตามเก้าสิบเจ็ดวงเล็บสามเนี่ยบริหารงานการบริหารงานที่ตะกี้ผมเล่าเล่าให้ฟังแล้วนะครับก็คือให้ชุมชนบริหารกันเอง
ครับ ช่วยดูฮะ
ครับ แต่ว่าในแง่ของ เกี่ยวกับเรื่อง ตามมาตราเก้าสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งเนี่ยอันนี้
ครับ
มันเป็นการเกลี่ยรายได้นี้เรายังไม่ได้ดูเราจะก็เอาเพิ่งจะปรับระเบียบใหม่
ครับ
ยังยังไม่เสร็จนะครับ หลังจากที่เรามีการปรับโครงสร้างค่าไฟใหม่เนี่ยระเบียบนี้จะออกแล้วเราก็จะ
ครับ
ตั้งคณะกรรมการมาบริหารอีกทีหนึ่ง
ครับ
อย่าง อย่างในการบริหารของสำนักงานเนี่ยนอกจากมีกรรมการที่ดูแลกองทุนแล้วย่อยแล้วเนี่ย ที่สำนักงานเราเนี่ยมีคณะกรรมการอยู่สองชุดนะครับชุดหนึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องดูแลแผนงาน
อือฮึ
อีกชุดหนึ่งจะดูแลเรื่องการประเมินหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วว่ามันได้ผล
ครับ
อย่างไรเปล่าครับ
ครับมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมครับที่มีการใช้เงินจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยในการดูแลชุมชน ซึ่งเป็นแหล่งที่ตั้งของโรงไฟฟ้า
ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมก็คือเป็นโครงการที่เขาทำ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 ไปแล้ว
ฮะใช่ ฮะในในจังหวัดไหนบ้างในพื้นที่ไหนฮะ
คือคือปัจจุบันนี้ของเราเพิ่งเริ่มไปปีหนึ่งยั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 งมีไม่มากนะครับแต่ว่าถ้าเกิด
ฮะ
ของเก่าเขาอันนี้จะมีชุมชนที่เขาทำไปแล้วอย่างเช่นว่าอยู่ที่
ฮะ
ในหลายๆที่ที่เขาทำอย่างยกตัวอย่างเช่นว่าอยู่ที่ขนอมเนี้ย
ขนอมขนอมนี่เขาเอาไปทำอะไรฮะ
ก็จะมีโรงไฟฟ้า ขนอมก็จะมีแบบว่าเขาจะทำอย่างเช่นว่าเขาทำเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ธนาคารปูเงี้ย
อ๋อ
ธนาคารปู
ก็ทำในเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับ
คือเขาจะไปเอาปู
ฮะ
ไปซื้อปูไข่มาแล้วก็เอาไป
เป็นเกี่ยวกับส่งเสริมอาชีพ
ไปเลี้ยง ส่งเสริมอาชีพ
อ่า
แล้วก็ ก็สามารถที่จะ มีออกมาไปขายได้กำไรเยอะอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าเขาไปพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องปะการังชายฝั่ง
อืม
เพื่อที่จะให้ เกิดสัตว์น้ำมันคือคือถ้ามีปะการังเยอะๆเนี่ยสัตว์น้ำมันจะมาเข้าเข้ามาอยู่ในนี้เยอะ
อืม อืม
ก็ทำให้ปริมาณปลาปริมาณอะไรเนี่ยเขาทำมาหลายปีแล้วมันจะเห็นผลว่าปลาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอยู่จำนวนมาก
อืม ครับ
ที่มามาอยู่ใน ใกล้ๆทะเลที่อยู่ใกล้ๆโรงไฟฟ้าเขา
ครับอันนี้ก็ไปเหมือนกับไปดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินปากท้องเนี่ยมัน
ครับ ปากท้องดีขึ้น
มันดีขึ้นนะฮะ ทีนี้มีมีบางที่ที่ไปทำโรงเรียนทำโรงพยาบาลอะไรมีไหมฮะ
ก็ก็ก็มีโครงการเกี่ยวกับเรื่องเรื่องโรงเรียนเรื่องอะไรพวกนี้เขาก็มีทำอย่างเช่นว่า
ครับ
เขาไปไปไปพัฒนา โรงเรียนนะครับแล้วก็
ครับ
อาจจะไปช่วยให้โรงเรียนอันนี้ก็อาจจะคล้ายๆกันคือมีการปลูกผักปลูกอะไรให้โรงเรียนอะไรเงี้ยให้นักเรียนมาปลูกผักกันเองหรือว่า
ครับ ครับครับ
ส่งเสริมก็มี
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ดิเรก ลาวัณย์ศิรินะครับที่ได้มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะครับขอบคุณครับ
ครับคุณ
ครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็ไปติดตามชมช่วงกินเที่ยวทั่วไทยนะครับ
เบื่อ เบื่อ นี่ก็เบื่อ งั้นเชิญทางนี้ ฉลองคาเฟ่อเมซอนครบ แปดร้อยแปดสิบแปด สาขา ลดจากราคาเต็มแก้วละ แปด บาท สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ แก้วไหน ๆ ก็ลด ที่คาเฟ่อเมซอนทั่วประเทศ
สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอเชิญร่วมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ด้วยการบริจาคเงินสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์และทุนอาหารกลางวันค่ะ
ให้กับนิสิตที่ความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ
บริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงไทยสาขาสยามสแควร์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับพิมนะคะในช่วงท้ายรายการพลังงานวันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะพิมก็อยู่ที่ Canton House ค่ะ สาขา Terminal ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งห้างแห่งนี้นะคะ เป็นห้างที่วัยรุ่นฮิตกันมามากๆเลยอะค่ะ ที่นี่นะคะร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านอาหารจีนค่ะ ซึ่งมีทั้งติ่มซำมีทั้งอาหารจีนปรุงรสหลายแบบมากเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้พิมก็อยู่กับ Area Manager แล้วล่ะค่ะ เราไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้คุณช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
อ่าเป็น อ่าชื่อทานนะครับผมงามจันอาจเป็น Area Manager ครับผมของ Canton House ครับผม
และที่นี่มีคอนเซปต์การสร้างสรรค์เมนูอย่างไรบ้างคะ
สดสะอาดอ่าแล้วก็ราคาไม่แพง
ย่อมเยา
ใช่ครับผม
อ๋อ ก็คือเท่ากับว่าราคาได้อยู่ปานกลางใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะทุกคนระดับชั้นก็สามารถมาทานได้
ใช่ครับผม ใช่ ถูกต้องครับผม
มีอาหารหลากหลายชนิดมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมเอาละค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มดูเมนูกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
เริ่มจากเมนูไหนดีคะ อันนี้ป่ะคะ
สิ่งอ่า
อันนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกันครับผมตัวนี้อ่าลูกค้าชาวต่างชาติจะชอบรับทานเป็นหอยเชลล์ผัดซอส
ค่ะ
เอ็กซ์ โอ ครับผม
อ๋อ
อ่าเป็นหอยเชลล์เนี่ยนะครับผมมาทอดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาผัดกับซอส เอ็กซ์ โอ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีบรอกโคลีล้อมรอบอย่างนี้
อ๋อ ก็เท่ากับว่าเพื่อสุขภาพเหมือนกันนะคะตัวนี้
อ่า ก็เหมือนกันครับผมเน้นสุขภาพครับ
แล้วอย่างจานอันนี้ก็คือจะเป็นปลาปลาอะไรคะ
เป็นปลากระพงขาวครับผม
ปลากระพงขาว อันนี้เขาเรียกว่าเมนู
ปลากระพงทอดราดซอสมะขาม
ปลากระพงราดซอสมะขามนะคะ
อ่า
เอ็กซ์ โอ นั่นคืออันนี้โอเค
อ่าอันนั้น อ่าหอยเชลล์ เอ็กซ์ โอ ปลากระพงทอดราดซอสมะขาม
อ่าเมนูที่สอง
ครับผม
อ่าแล้วส่วนเมนูที่สามนะคะ
อ่าเมนูที่สามนี่ก็คือที่บอกนะครับเป็นกุ้งทอดครีมสลัดผลไม้อ่าจะมีกุ้งทอดแล้วจะมีแอปเปิลมีแคนตาลูปแล้วก็จะมีผักกาดแก้วรองอยู่ข้างล่างอย่างนี้อ่าครับผม
ส่วนเมนูที่สี่นะคะ
เมนูที่สี่จะเป็นผัดผักเพื่อสุขภาพนะครับเป็นเมนูที่ลูกค้าส่วนใหญ่อ่าจะสั่งทานกันนะครับผมเป็นป่วยเล้งผัดน้ำมันหอย อ่าโดยปกติแล้วป่วยเล้งเนี่ยจะมีเฉพาะทานเฉพาะหน้าหนาวแต่ถ้ามา
ค่ะ
Canton House มีทุกฤดูเลยครับผม
อ๋อ อย่างนี้เราสั่งสต็อกเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ หรือว่า
อ่าอันนี้เรา เรามีเรามีที่ว่าไปสั่งซื้อตรงนี้โดยเฉพาะของ Canton House เลยครับผม
อ๋อ เอ๊ะแล้วอย่างเมนูเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็นคงเมนูเดิมตลอด
อ่าเมนูก็จะมีอ่าบางช่วงก็จะมีเสริมเข้ามาครับผม
อื
อืม
ม ก็คือจะมีเป็นแบบ season แบบว่า อย่างหน้านี้ก็จะมีอันนี้ถึงระยะเวลานี้
อ่า ใช่ ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าติ่มซำนี้ก็จะมีตลอดเลย
อ่า สิ่งเรามีตลอดแต่อย่างพวกนี้ก็มีตลอดป่ะ
ครับผมมี มีตลอดเหมือนกันครับผมติ่มซำจะหลากหลายกว่าติ่มซำจะอยู่ที่สี่สิบรายสี่สิบรายการ
อืม อืมค่ะ
อ่ามีทั้งของนึ่งของทอดอย่างนี้เยอะ
อยากจะให้คุณทานช่วยแนะนำเมนูทีละอันนะคะของติ่มซำนิดนึงค่ะอย่างตัวนี้
ครับผม อ๋อ ได้ครับผมตัวนั้นจะเรียกว่าขนมจีบปูนะครับผมอ่าขนมจีบปูนะครับผม
ขนมจีบแต่ส่วนใหญ่ขนมจีบปูเห็นที่อื่นมันจะเป็นสีเหลืองอันนี้มันเป็นสีขาวอะค่ะ
อ่าสีเหลืองจะเป็นจีบหมู
อ๋อแล้ว
อ่า
อ๋ออันนี้คือปูสีขาว
จีบปูครับผม
อันนี้ขนมจีบหมูนะคะอันนี้ก็จะเป็น
อันนั้นขนมจีบหมูครับผมอ่า อันนั้นเป็นกันเชียงปูนึ่งครับผม
กรรเชียงปูนึ่งนะคะ
อ่าจะราดด้วยผงกะหรี่ครั้งหนึ่งนะครับผมอันนั้นจะเป็นกุ้งหน้าปูอัด
หน้าปูอัดนะคะ
อ่าครับผมอันนั้นจะเป็นกุ้ยช่ายหยก
กุ้ยช่ายหยกเหรอคะเป็นยังไงคะ
อ่าข้างข้างในจะมีกุ้งหมูแล้วก็จะมีใบกุ้ยช่ายอีกครั้งหนึ่งอ่าแล้วก็จะมาจิ้มกับซอสตัวนี้นะครับผมชิคโช
อืม แล้วอย่างนี้คือทุกตัวเนี่ยจะมีส่วนผสมของหมูหรือเปล่าคะ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งกับหมูมิก
อย่างนี้ถ้าอิสลามก็
อิสลามก็จะไปเป็นซาลาเปาซาลาเปาได้
อาจจะทานไม่ได้ ไส้ครีม
อ่าซาลาเปาไส้ครีมซาลาเปางาดำได้ครับผม
ได้
ครับผม
โอเคค่ะแล้วตอนนี้
ครับผมตัวนั้นจะเป็นลูกชิ้นกุ้งผักโสภณครับผมอ่าลูกชิ้นอ่านำไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อ่ามานึ่งอ่าครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบะหมี่หยกหรือเปล่าคะ
บะหมี่หยกยัดไส้กุ้งครับผม
ยัดไส้ด้วยเหรอคะ
ยัดไส้กุ้งด้วยครับผมเมนูนี้เด็กๆแล้วก็นักศึกษานี่ชอบทานนะครับผมมาถึงครับผม
อ๋อ ว้าว แปลกใหม่มากค่ะไม่เคยเจอ
อ่า <laughs> ครับผมตัวนี้เป็นเต้าหู้ทองยัดไส้ครับผมเต้าหู้ทองก็คือเต้าหู้ปลาครับผมยัดไส้กุ้งครับผมตัวนี้นะครับผม
วันไหน ค่ะ อ่ะตัวนี้
และตัวนี้ขายดีครับผมตัวนี้
ตัวนี้ขายดีด้วยตัวนี้ไฮไลท์นะคะคุณผู้ชม
อ่าตัวนี้ไฮไลท์เป็นอ่าซี่โครงหมูเต้าซี่
ค่ะ
อ่าส่วนใหญ่ลูกค้ามาจะสั่งนี้ทุกกับทุกโต๊ะเลยครับผมตัวนี้จะไปเป็นอ่าบรอกโคลีไส้กุ้งครับผมบรอกโคลีไส้กุ้งอันนี้จะไปเป็นไข่เค็มยัดไส้
อืมบรอกโคลีไส้กุ้ง ไข่เค็มเอ้ยอันนี้น่าทานมากๆเลยค่ะตัวนี้
อ่าไข่เค็มยัดไส้
ยัดไส้อะไรคะข้างใน
อ่ายัดไส้กุ้งครับผม
กุ้งนะคะ
กุ้งครับผมตัวนี้ก็เป็นสาหร่ายทรงเครื่อง
อันนี้ก็เป็นไส้หมูหรือเปล่า
อ่าหมูกับกุ้งแล้วก็จะมีปูอัดตรงกลางด้วยอีกครั้งหนึ่งครับผม
หมูกับ ร้านนี้แบบเท่าที่ฟังมาเนี่ยก็จะมีแบบหมูกุ้ง
ใช่
ปลาไม่มีไก่เหรอคะ
ไม่มีไก่ไก่จะเป็นอ่าเมนูอาราคาร์ทอีกอย่างหนึ่ง
เมนูอลาคา
ก็คือจะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงไก่ผัดพริกไทยดำ
อ๋อก็คือเสริมออกมา
ราดหน้าไก่ใช่ครับผม
อ๋อค่ะก็จะเป็นสไตล์จีนเหมือนกัน
อ่าสำหรับ อ่าสไตล์จีนเหมือนกันครับผม
เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับตอนนี้นะคะพิมก็อยากจะให้คุณทานเนี่ยช่วยตั้งคำถามสักหนึ่งคำถามเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะคะว่ารายการเราเนี่ยก็จะมีคำถามประจำสัปดาห์หนึ่งคำถามซึ่งถ้าคุณผู้ชมตอบถูกเนี่ยจะได้รับรางวัลไปเลยค่ะก็อยากให้คุณทานช่วยคิดมาเลยค่ะสักหนึ่งคำถาม
อ่านะครับผมอ่า ถามเมนูอ่าที่สองนะครับผมอ่า
อ่าโอเคเมนูปลานะคะ
เมนูปลาเรียกว่าเมนูปลาอะไรทำอะไรครับผม
อ๋อที่เราเรียกกันหลายๆรอบเมื่อกี้เรียกไม่ถูกอ่าเมนูนี้นะคะเรียกว่าเมนูอะไรคะซึ่งที่เนี่ยอันนี้เป็นเมนูไฮไลท์ของที่นี่เลยล่ะค่ะ
ใช่ ใช่ครับผม อ่า อ่า
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะทราบคำตอบนะคะสามารถส่งคำตอบมาได้ทางที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับตอนนี้นะคะก็หมดเวลาลงของรายการแล้วแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณทานมากๆเลยนะคะที่สละเวลามา
ยินดีครับผมครับผมยินดี
ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะขอขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี นะคะที่สนับสนุนรายการของเราแล้วก็ให้คุณผู้ชมนะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง ค่ะแต่วันนี้ทีมและคุณทานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ